ค่ะสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวไทยที่เดินทางไปเที่ยวที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวลาวที่ข้ามมาเที่ยวฝั่งไทยค่ะ โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะนักท่องเที่ยวก็จะมีปริมาณมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวที่แขวงจำปาสักซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางภาคใต้ของประเทศลาวทั้งปากเซคอนพะเพ็งปราสาทวัดภูแล้วก็อีกหลายสถานที่ที่น่าสนใจหรือจะไปซื้อของที่ร้านค้าปลอดภาษีในเขตประเทศลาวก็ได้หรือที่ตลาดบ้านวังเต่านอกจากนี้ประชาชนชาวลาวเองที่อยู่ในประเทศไทยก็ได้อาศัยเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่นั่นด้วย โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยบางส่วนที่มาเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ข้ามไปเที่ยวที่ฝั่งลาวก็จะมาเที่ยวจับจ่ายซื้อสินค้าที่บริเวณตลาดช่องเม็กที่นี่ก็จะมีสินค้าที่สนใจให้เลือกซื้ออย่างหลากหลายค่ะซึ่งการมาเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นแบบครอบครัวเพราะเทศกาลปีใหม่คือการกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็พากันไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทำให้เห็นรอยยิ้มแล้วก็ความสุขอยู่บนสีหน้าของแต่ละคน
ครับก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับจากทำงานมาทั้งปีนะครับ พอดีลูกอยู่ทำงานอยู่สระบุรีนะครับที่นิคมอุตสาหกรรม ก็เลยกลับมาเยี่ยมบ้านก็ลูกยังไม่เคยข้ามไปฝั่งนู้นเลยลูกเขยนะครับ ครับก็เลยพาครอบครัวกลับไปดูบรรยากาศฝั่งนู้นนะครับ ครับผม ก็ได้ผ้าถุงผ้าไหมต่างๆครับผ้าฝั่งนู้นสวยมากครับราคาถูกด้วยครับ ครับอย่างอื่นก็เหมือนตลาดของเราทั่วไป แต่ แปลกแต่ว่า สถานที่การตลาดอะไรของเขาอาจจะไม่เหมือนของเรา แต่ภาษาการพูดการคุยของเขาเพราะครับครับ
และเนื่องจากในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าและออกประเทศไทยค่อนข้างมากซึ่งอาจจะมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มอาศัยช่วงนี้เป็นช่องทางในการกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายทางเจ้าหน้าที่ที่ด่านพรมแดนช่องเม็กก็ได้ปฏิบัติงานกันอย่างเข้มแข็งแล้วก็เข้มงวดเป็นอย่างมากในการตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ยาเสพติดทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชนแล้วก็อำนวยความสะดวกเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกับการได้มาเที่ยวกับครอบครัวในเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ ใกล้จะถึงวันปีใหม่แล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนานเพื่อเก็บพลังกายพลังใจไว้กับการทำงานต่อในปี 2562 นี้ค่ะ